เงี้ย
ดูถูกฉันพอเห็นเป็นผู้หญิงไทยก็ถามว่าเป็นกะหรี่หรือเปล่าอ๋อแย่แล้วภาพพจน์ผู้หญิงไทยคืออย่างเงี้ยมันมี identity crisis ไงมันมีปมอะไรอยู่กับตัวเยอะก็ไม่เป็นก็ไม่เป็นก็บอกเขาว่าอ๋อไม่ใช่แต่ก็เยอะบ้านฉันก็กะหรี่ก็เยอะแต่ฉันก็ไม่ได้เป็นอะนะแต่เขาก็สร้างรายได้ให้ประเทศฉันเยอะมากอะไรก็ว่าไปนึกออกปะคือคนเรามันไม่จำเป็นต้องมีปมด้อยไงก็แค่อยู่กับความจริง
ขอพูดจากใจจริงเลยนะคะทุกคนว่าสิ่งที่สองท่านนี้เขาพูดอยู่เนี่ยค่ะทุกคนมันเป็นเพียงแค่มุมมองของเขาแต่ในความเป็นจริงของคนที่อาศัยอยู่ที่ต่างประเทศจริงๆหากมีใครสักคนหนึ่งเดินเข้ามาถามเราแบบเนี้ยมันไม่มีค่ะทุกคนมันไม่มีใครที่จะเดินเข้ามาว่าเป็นกะหรี่เหรอเป็นคนไทยอ่ะอ๋อคุณเป็นกะหรี่เหรอมันไม่มีไงความเป็นจริงคือมันไม่มีคนมาถามเราแบบนั้นแต่เขาอะต่อว่าเราเลยแบบต่อว่าเราแบบดูถูกเราซึ่งหน้าทุกคนคือเขาพูดกับเราเลยว่าจะเอาอะไรกับคนไทยคนไทยไม่มีสมองเพราะว่าคนผู้หญิงไทยอ่ะโดนซื้อมาจากตลาดเหมือนเวลาเขาเดินไปซื้อผักซื้อปลาอย่างเงี้ยทุกคน คือเขาพูดกับเราแบบนั้นเลยและในลักษณะในกรณีเนี้ยในเวลาเราอยู่สถานการณ์จริงเราสามารถไปอธิบายให้เขาได้ไหมว่าอ๋อไม่นะฉันไม่ใช่นะบ้านเรามันมีเยอะนะแต่เขาก็หารายได้ให้เราอย่างเงี้ยคือมันไม่สมควรที่จะมีคำเหล่านี้ออกมาจากปากของเขาเลยตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำต่อให้จะเป็น ผู้หญิง ขายบริการหรือว่าไม่นั้นนะมันเป็นเรื่องของเขามันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลทุกคนการจะทำอะไรทุกคนมันมีเหตุผลของตัวเองในเมื่อเขาทำแล้วมันไม่ได้เบียดเบียนคนอื่นมันทำไมใช่ไหมคะแต่การที่ใครสักคนหนึ่งอ่ะจะมาว่าเราทั้งที่ไม่ได้รู้จักเราเพียงพอแล้วก็มีหนำซ้ำอ่ะยังไม่ได้พูดความจริงของเราเราไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เขาก็หาว่าเราเป็นแบบนั้นอ่ะนั่นคืออะไรทุกคนนั่นคือความเกลียดชังที่เขามีต่อเราไงอย่างเช่นโฆษณานี้ที่มันเกิดเรื่องดราม่านี้เกิดขึ้นที่พี่ทั้งสองคนกำลังวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคนไทยว่าคนไทยอ่ะชอบแบบคิดว่าตัวเอง กลัวอยู่ระแวงอยู่ตลอดเวลาว่าใครจะมองฉันยังไงโน่นนี่นั่นจริงๆอ่ะมันไม่มีใครเป็นแบบนั้นหรอกถ้าเกิดว่าบริษัท Apple มันสามารถที่จะนำเสนอประเทศของเราในความที่มันเป็นความเป็นจริงอ่ะ ในความเป็นจริงมันไม่มีใครหรอกนะที่เดินเข้าไปแล้วบอกว่าโอเคฉันโฆษณาร้านคุณให้นะแล้วก็เขาไปถ่ายแต่เรื่องที่มันไม่ดีทั้งที่มันดีอยู่แล้วเขาก็ไปทำให้มันไม่ดีออกมาแล้วก็เจ้าของร้านจะดีใจมากโอ๊ยคุณโฆษณาให้ฉันนะอย่างเงี้ยมันไม่มีและในกรณีนี้ก็ด้วยเช่นกันบริษัท Apple เนี่ยบอกว่าจะโฆษณาเหมือนกับว่าหลายคนบอกว่าเขามาโฆษณาประเทศไทยเรานะโฆษณาอะไรก่อนเขากำลังบอกกับชาวโลกว่าประเทศไทยเป็นแบบนั้นมันด้อยการพัฒนาแล้วประเทศไทยอ่ะสามารถทำอะไรก็ได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่เขากำลังปลูกฝังให้กับคนของเขาว่าคุณไม่ต้องไปอยู่ที่ประเทศไทยหรอก คุณไม่ต้องไปเที่ยวที่นั่นหรอกเพราะมันเป็นแบบนั้นไงมันล้าหลังโน่นนี่นั่นนี่คือเป็นไม่ได้เป็นความคิดของฟ้าใหม่ที่พูดแบบนี้นะเป็นความคิดของฝรั่ง ของชาวต่างชาติเองที่ได้เห็นคลิปวิดีโอเนี่ยที่คนที่ไม่เคยไปที่ประเทศไทยอ่ะพอเขาเห็นแล้วเขาถามจริงอะแล้วเขาก็ยิ้มอะมองหน้าแล้วเขาก็ยิ้ม ประเทศคุณเป็นอย่างนี้จริงเหรออย่างเงี้ย แล้วพอเราบอกว่ามันคือยังไงอย่างเงี้ยพอเราถามไปเราไม่พูดนะว่าจริงหรือไม่จริงเราก็ถามไปว่าคือมันยังไงเงี้ยก็เป็นแบบเนี้ยก็มัน ดีเนาะไปติดต่องานก็แต่งตัวอย่างนี้ไปได้เลยคือแบบมันง่ายมากเลยเนาะเพราะว่ามันร้อนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเข้าใจงั้นจริงทุกคนเราจะต้อง มาคิดก่อนนะว่าแบบมันไม่ใช่คนทุกคนฉลาดไงทุกคนฝรั่งมันโง่ก็มีเยอะแยะทั่วไปไงบางคนอ่ะแบบซื่อๆอย่างเงี้ยไม่ได้ทันคนก็คิดว่าเขาเสนออะไรมาก็มันคือเป็นแบบนั้นจริงๆอย่างเงี้ยหากคุณหวังดีกับประเทศของเราจริงๆคุณจะต้องเสนอในความเป็นจริงสิเราไม่ได้เรียกร้องว่าให้บริษัท Apple เนี่ยมันจะมาทำให้ประเทศไทยของเราอ่ะมันเกินความเป็นจริงอ่ะโมเดิร์นมันมากอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แค่คุณเสนอความเป็นจริงอ่ะเราก็ขอบคุณแล้วไม่ใช่เสนอในความเป็นจริงมันดีอยู่แล้วแล้วคุณไปทำให้มันไม่ดีอ่ะคุณไปทำให้มันแย่ลงอย่างเงี้ยมันไม่มีใครชอบหรอกและในกรณีที่บอกว่าเราก็เวลาคนมาว่าแล้วผู้หญิงไทยเป็นกะลีเหรอเราก็ตอบไปเขาไปสิความเป็นจริงมันทำไม่ได้ค่ะความเป็นจริงมันไม่ใช่ เพราะว่ารู้ไหมว่าการที่พูดแบบนี้ว่ามันเป็นอย่างนั้นไปสิใครจะมามองอย่างนั้นใครจะไปคิดอย่างนั้นในความเป็นจริงมันนั่นมันเป็นความคิดของคุณแต่ความเป็นจริงอ่ะคนอื่นอ่ะเขาไม่ได้คิดแบบนั้น คนอื่นทั่วไปพวกฝรั่งอ่ะมันไม่ได้คิดแบบนั้นเขาเห็นอะไรเขาเชื่อแบบนั้นแล้วเขาก็จะแสดงกับผู้หญิงไทยแบบนี้รู้ไหมว่าผู้หญิงไทยในต่างแดนอ่ะแล้วถ้าเขาไม่มีสามีแล้วแล้วเขาจะหาสามีใหม่อย่างเงี้ย คือคนโสดอ่ะที่จะไปคุยกับคนอื่นอ่ะรู้ไหมว่า คนที่เขาไม่เคยรู้จักคนไทยหรือว่าไม่เคยไปที่ประเทศไทยแล้วเขาได้ยินครั้งแรกของเขาอ่ะเขาได้ยินจากใครนั่นคือสิ่งที่สำคัญถ้าเขาได้ยินจากคนที่เขาดูว่าคนไทยเป็นคนดีประเทศไทยสวยงามคนไทยมีจิตใจดีอันนั้นอ่ะคนเนี้ยถ้าเจอคนไทยเขาจะยิ้มแย้มเขาจะรู้เลยว่าโอ้ฉันได้ยินเรื่องราวของประเทศไทยมาดีมากเลยอย่างเงี้ยและในอีกคนหนึ่งนะทุกคนได้ยินตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าผู้หญิงไทยไม่ดีโน่นนี่นั่นประเทศไทยไม่ดีโน่นนี่นั่นแม้แต่เจอเราอ่ะเขายังไม่อยากมองเราเลยทุกคนเขายังไม่อยากคุยเขาจะบอกเขาจะซุบซิบกันเลยแล้วคนไทยไม่ดีนะฉันได้ยินเขาโน่นนี่นั่นมาอย่างเงี้ย การใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างแดนอ่ะแล้วอย่างเช่นอ่ะในนี่คือประสบการณ์จริงเพื่อนของฟ้าใหม่อ่ะคือเขาว่าโสดเขาคุยกับผู้ชายที่นี่เขาเดทกันอย่างเงี้ยที่ประเทศออสเตรียอย่างเงี้ยทุกคนรู้ไหมว่าผู้ชายที่เขาไปเดทแล้วก็เขาคุยกันแฟนของเขาอ่ะปัจจุบันอ่ะเพื่อนๆของเขาพูดทุกคนว่าระวังนะผู้หญิงไทยมันไม่ดีผู้หญิงไทยอ่ะมันโกงนะมันชอบหลอกนะมันหลอกผู้ชายหมดเปลือกแล้วมัน ถีบหัวส่งนะมันโน่นนี่นั่นเดี๋ยวมันจะเป็นจะมาหลอกเธอนะเดี๋ยวจะไปอยู่กับคนอื่นนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนพวกนี้มันได้ยินครั้งแรกจากคนที่เขามีทัศนคติในเชิงลบของประเทศไทยไงเล่าให้เขาฟังแบบนี้ไงในทางที่ลบอ่ะเขาก็เลยมีความเชื่อว่าคนไทยเป็นแบบนั้นแล้วรู้ไหมว่าการที่อยู่อย่างเงี้ยแล้วคนที่ไม่ได้รู้จักที่คนไทยจริงๆแล้วพอรู้ว่านี่เป็นคนไทยอ่ะเขาแสดงกิริยายังไงกับเราและในฝูงชนอ่ะเวลาเราเจอคนโดนเหยียดแบบเนี้ยเราจะสู้กับแบบนี้ยังไงเราจะยืนอยู่ตรงนั้นเพื่อสลอนอยู่ได้ไหมในกลุ่มแบบนั้นอ่ะมันไม่ได้มันคือพูดเวลาพูดแบบนี้มันคือตลกร้ายนะทุกคนมันคือตลกร้ายจริงๆแล้วเวลาเราเจอประสบการณ์จริงที่เราเจอมามันไม่ได้ตลกแต่มันเป็นฝันร้ายของเราเลยเหมือนที่ฟ้าใหม่ก็เคยโดนมาบอกว่า ต่อมาว่าฟ้าใหม่เลยว่าเขาไม่ชอบเราอ่ะทุกคนเพราะเขาแค่เห็นเราไม่ชอบคนไทยบอกว่า คนไทยอ่ะอย่าไปพูดกับเขานะไปพูดกับเขาทำไม เขาอ่ะโดนซื้อมาจากตลาด เขาว่าแบบนั้นเลยทุกคนแล้วมันมีคนที่ไหนอะมาแล้วก็มาถามเราแบบเนี้ยมันไม่มีการให้เกียรติอะมันไม่มีเพราะฉะนั้นคนแบบนี้โดนอะไรคะโดนหมายศาลค่ะแต่ก็ไม่ได้ทำนะคะคือเขาขอโทษก่อนเราบอกว่าคุณต้องขอโทษเราเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ค่ะคุณพูดกับฉันแบบนี้ไม่ได้ค่ะต่อให้ฉันเป็นคนไทยแล้วถึงแม้ว่าฉันจะเป็น ผู้หญิงขายบริการหรือไม่ก็ตาม มีการศึกษาค่ะ มีการศึกษาคุณจะไปดูถูกเขาอย่างนั้นไม่ได้ค่ะประเทศของคุณก็มีค่ะ พูดอย่างนี้เลยค่ะทุกคนและทีนี้เขาต้องขอโทษใช่เราไม่ใช่ไงเราไม่ได้เป็นผู้หญิงขายบริการเราก็ไม่อยากให้ใครมาว่าเราว่าเป็นผู้หญิงขายบริการใช่ไหมทุกคนต่อให้ คนที่ขายบริการจริงๆอ่ะเขาก็คงไม่อยากให้มาพูดแบบนั้นใช่ไหมคะทุกคนมันเป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะเขาก็มีสิทธิ์เหมือนมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันอ่ะสิทธิ์ของสิทธิมนุษยชนทุกคนมันมีเท่าเทียมกันทุกคนเพราะฉะนั้นเราจะไปว่าอย่างนั้นไม่ได้พอสถานการณ์เกิดขึ้นจริงอ่ะเราจะมองโลกในแง่บวกแบบนั้นไม่ได้ทุกคนเพราะมันเหมือนกับว่าเรากำลังยืนอยู่ดีๆรู้จักก็ไม่รู้จักอ่ะไม่ได้เป็นเพื่อนซีกันหรือว่าต่อให้เป็นเพื่อนกันคุณมาถีบหน้าฉันเลยและฉันล้มไปกองอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะแล้วฉันก็ต้องตะเกียกตะกายขึ้นมาแล้วก็บอกว่าไม่ใช่นะเธอเข้าใจฉันผิดเธอทำอย่างนั้นฉันทำไมแล้วก็พยายามอธิบายให้เขาฟังทั้งที่เขาไม่อยากฟังอย่างนั้นหรือทุกคนไม่ค่ะเป็นแบบนี้สวนค่ะถีบหน้าเราถีบหน้ากลับค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยศักดิ์ศรีของความเป็นคนนะคะอย่าพูดแต่คนไทยเลยเราจะต้องพูดถึงศักดิ์ศรีของความเป็นคนของเราก่อนเราจะต้องปกป้องศักดิ์ศรีของความเป็นคนของเราแล้วก็ในเรื่องนี้ ถ้าเราไม่ปกป้องในเวลาที่คนมารุกรานหรือว่ามาระรานเราแบบนี้เราจะปกป้องประเทศไทยหรือว่าคนไทยกี่โมงก่อนกี่โมงก่อนทุกคนเพราะว่า จุดประสงค์ของเขาจริงๆคือเขาอยากจะให้คนของเขารู้ว่าไม่ต้องไปหรอกประเทศแถบนั้นอ่ะมันเป็นอย่างนั้นประเทศเราดีที่สุดฝั่งเราดีที่สุดเราจะบอกให้ค่ะฝรั่งมันด้อยกว่าเราอีกนะคะนี่พูดจริงในหลายๆเรื่องแต่นี่คือไม่ได้พูดในเรื่องของการดูถูกนะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าต่างประเทศอ่ะเขามีคนจนเยอะมากแค่ไหนนะคะทุกคนอย่าไปคิดว่าประเทศต่างประเทศดีกว่าเรามันไม่จริงค่ะทุกคนมันไม่จริงมีทั้งดีกว่าแล้วก็มีที่แย่กว่าเราเยอะแยะค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปหน้าเรามาติดตามกันนะคะกดติดตามไว้ค่ะทุกคนกดติดตามไว้นะคะคลิปหน้าเรามาเจอกันนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ